โฮมเดย์วันนี้ครับ พามาชมโครงการคอนโดมิเนียม low rise ในราคาเริ่มต้นไม่ถึง สอง ล้านบาท มาออกแบบชีวิตที่ใช่ใช้ชีวิตให้สุดยิ่งกว่า ในสไตล์โมเดิร์นมินิมอลกับโครงการ Chewathai ฮอลล์มาร์ทเอกมัยรามอินทรากันครับ
โครงการนี้ตั้งอยู่บนถนนนวลจันทร์โซนเอกมัยรามอินทรานี่เองครับ ซึ่งที่ตรงนี้บอกเลยว่าทำเลศักยภาพเดินทางสะดวก ใกล้ถนนหลายสาย ใกล้ทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ใกล้รถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลและสายสีเทา และในบริเวณนี้ล้อมรอบไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ ทั้งห้างสรรพสินค้า โรงเรียน และโรงพยาบาล โครงการ Chewathai ฮอลล์มาร์ทเอกมัยรามอินทราเป็นคอนโดมิเนียม low rise สูง แปด ชั้น สอง ตึก และมีทั้งหมด สี่ร้อยสิบสาม ยูนิต ด้วยจำนวนยูนิตที่ไม่เยอะมาก ข้อดีอย่างแรกคือความเป็นส่วนตัวครับ ซึ่งความสะดวกในการเดินทาง เชื่อมต่อกับใจกลางเมืองได้อย่างง่าย และความเป็นส่วนตัวเป็นแค่จุดเด่นส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ เพราะโครงการนี้ยังมีไฮไลท์อีกหลายอย่าง ที่ตอบโจทย์ชีวิตที่หลากหลายของคนยุคนี้ ซึ่งพัฒนาตามคอนเซปต์ Good Vibe More Life ชีวิตที่ใช่ใช้ได้สุดยิ่งกว่า ไปชมโครงการกันต่อเลยครับ
ดีไซน์คอนเซ็ปต์ของที่นี่ครับคือ Summer Resort ให้คนรู้สึกอบอุ่นผ่อนคลาย และเมื่อเดินเข้ามาภายในตัวอาคารครับ จะเจอกับโถงรับรองหรือ Hallmark Pavilion
โครงการยังเลือกใช้ element ที่ทำให้ความรู้สึกเหมือนอยู่รีสอร์ททำให้ผู้อยู่อาศัยเหมือนได้พักผ่อนอยู่ตลอดเลยครับ อย่างเส้นที่ใช้ในการออกแบบที่มีความโค้งมนคล้ายคลื่นทะเล หรือการใช้สีน้ำตาลอ่อนในการตกแต่ง ตัดกับสีเขียวของต้นไม้ ซึ่งงานดีไซน์เหล่านี้จะแฝงอยู่ในทุกพื้นที่ของทางโครงการครับ นอกจากงานดีไซน์แล้ว ส่วนกลางที่นี่ก็จัดเต็มกว่า สิบสี่ รายการ และออกแบบตามไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ด้วยครับ ทั้ง Co-working Space Private Meeting Room Terrace Lounge Clubhouse Fitness สระว่ายน้ำ ที่นี่เขายังมี Jogging Track สำหรับคนรักสุขภาพที่ชอบออกกำลังกาย หรือวิ่งแบบ outdoor ด้วยครับ หรือจะเป็นจุดชาร์จรถ อี วี ที่นี่ก็มีให้เรียบร้อยเลยครับ ไฮไลท์ส่วนกลางได้สระว่ายน้ำขนาดใหญ่แบบ Half Olympic ถึง ยี่สิบห้า เมตร เป็นระบบเกลือ ทำให้ลูกบ้านได้เต็มอิ่มกับการออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่เลยครับ อีกทั้งยังมี Creative Pod ซึ่งก็ตอบโจทย์สายงาน Creative อีกด้วยครับ
เรามาดูแบบห้องตัวอย่างของโครงการ Chewathai ฮอลล์มาร์ทเอกมัยรามอินทรากันบ้างครับ เริ่มจากห้องแรกครับ One Bedroom ที่มีขนาดพื้นที่ใช้สอย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตารางเมตร มีทั้งห้องนอน ห้องครัว และห้องนั่งเล่นที่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่และเป็นสัดส่วนเลยครับ
เมื่อเปิดเข้ามาจะเจอกับห้องนั่งเล่นที่สามารถวางโซฟาได้ขนาด สองถึงสาม ที่นั่ง พร้อมกับโต๊ะกลางขนาดเล็กและชั้นวางทีวีครับ โดยฝั่งซ้ายจะเป็นห้องน้ำที่กั้นโซนเปียกและโซนแห้งเอาไว้แล้ว และด้านในสามารถเชื่อมต่อไปยังห้องนอนขนาดกำลังดี สามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุต พร้อมตู้เสื้อผ้า และห้องนั่งเล่นที่สามารถเชื่อมไปยังห้องครัวที่เปิดไปยังระเบียงได้ครับจุดเด่นของห้อง One Bedroom ที่ผมชอบ นอกจากการแบ่งสัดส่วนอย่างลงตัวแล้ว เขายังวางตำแหน่งห้องครัวไว้ติดกับระเบียง ซึ่งเป็นครัวปิด หมดกังวลเรื่องกลิ่นอาหารติดห้อง ตอบโจทย์คนที่ทำอาหารมากเลยครับ ถัดมาจะเป็นห้อง One Bedroom Exclusive ที่มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สามสิบ ตารางเมตร ซึ่งแปลนของห้องจะคล้ายกับห้อง One Bedroom ครับ แต่มีขนาดที่ใหญ่กว่า ทำให้เราสามารถตกแต่งและใช้พื้นที่ใช้สอยได้อย่างยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น อย่างสามารถวางโต๊ะกินข้าว ขนาด สอง ที่นั่งในครัวได้ และมีพื้นที่โซนพักผ่อนเพิ่มมากขึ้นครับ ซึ่งไฮไลท์ของห้อง type นี้ยังคงเป็นครัวปิดที่อยู่ติดระเบียง โดยคิดเผื่อการอยู่อาศัยจริงเอาไว้แล้วครับ
ห้องอีก type หนึ่งที่ผมพามาชมครับ เป็นห้อง one bedroom extra ขนาด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ ตารางเมตร
ห้อง Type หนึ่ง Bedroom Extra แปลนจะต่างจากห้อง สอง Type ก่อนหน้าครับ โดยเปิดมาเราเจอกับครัว ซึ่งเป็นครัวปิดก่อน ที่มีกระจกบานสไลด์กั้นอย่างดีเลยครับ และเมื่อผ่านโซนครัวไปแล้ว จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นครับ สามารถวางโซฟาไซส์ สองถึงสี่ ที่นั่ง พร้อมโต๊ะกลางและชั้นวางทีวี หรือจะวางโต๊ะกินข้าวก็ได้เหมือนกันครับ โดยโซนห้องนั่งเล่นจะเชื่อมต่อไปยังระเบียงและห้องนอน โดยห้อง One Bedroom Extra ก็ Extra จริงๆครับ เพราะว่าห้องนอนกว้างมาก สามารถวางเตียงได้ ห้าถึงหก ฟุตเลย ซึ่งภายในห้องนอนมีห้องน้ำในตัว แบ่งแยกโซนเปียกและโซนแห้งเอาไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันครับ
ใครอยากได้ Good Vibe More Life ใช้ชีวิตที่ใช่ให้สุดยิ่งกว่า ตามคอนเซ็ปต์ของโครงการที่นี่ อย่าลืมมาชมโครงการชีวาทัยฮอลล์มาร์ทเอกมัยรามอินทรากันครับ
Home Day.